สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม Mondsurvival Channel ครับ ซึ่งในเกม zenless zone zero ครับ วันนี้เราต่อเนื้อเรื่องกันต่อไปกันนะครับ เราไปดูทีวีกันเถอะครับผู้ชม ในความเดินตอนแรกพวกเรานะครับชิง Stone Box จาก จากแล้วแล้วก็จัดการแฮกเกอร์ปริศนาเรียบร้อยแล้ว แถม เอ ไอ ที่เราได้จาก Stone Box ก็คือ มันคือเป็นชิปบางอย่างที่ชื่อว่า Fairy อะครับ แล้วเราไปดูกันว่าน้องสาวกำลังทำอะไรอยู่ ว่าไงพี่ดูข่าวไหม ได้เลยจะดูพอดีเลย ยืนยันการดูข่าว <coughs> โอเครีโมทอ่า ข่าวเริ่มไปแล้ว ในขณะที่เลือกตั้งเทศบาลกำลังใกล้เข้ามาในโครงการพัฒนาชุมชนที่กำลังที่จับตามอง การปรับปรุงรถไฟใต้ดินเก่า ได้เริ่มต้นอย่างทางการแล้วครับ เป็นเกียรติมากที่ได้สัมภาษณ์คุณชาว ชาเวส เพอร์เลนแมน ตัวแทนผู้บริหารวิชั่นคอร์ปอเรชั่นบริษัท รับเหมาก่อสร้างครั้งนี้ ในช่วงสายของวันนี้จะทำการระเบิดเขตรถไฟใต้ดินบริเวณเมืองเก่าที่เรียกว่า แคนาวาสตรีทเพื่อสร้างขึ้นใหม่ คุณ ช่วยสรุปขั้นตอนการก่อสร้างฟังโดยคร่าวๆได้ไหม ถามได้ตรงประเด็นแล้วพ่อหนุ่ม หลังจาก เมืองเก่าล่มสลายไปแล้วทางรถไฟใต้ดินที่ถูกทำลายจำนวนมากได้ขัดขวางการคมนาคมและพัฒนาการเมืองของนิวอีดิท อย่างเป็นอย่างมาก เพื่อแก้ปัญหานี้จำเป็นต้องทำลายซากรถไฟดินเก่าให้สิ้นซาก แล้วค่อยสร้างขึ้นมาใหม่ ด้วยเหตุนี้บริษัทกับผมจึงสั่งระเบิดในการอุตสาหกรรมเพื่อบริสุทธิ์สูงมาก จำนวนมากโดยไม่ถึงต้นทุนเพื่อให้โดยเฉพาะเลย แต่นี้นี่เองแต่ตอนนี้ระหว่างคานาวาสตรีทและเขตเมืองน่าจะยังเดินทาง มาถึงไม่ได้เลย แต่ขนส่งก็ระเบิดไปยังไงครับ อ่าอ่าคุณพูดถูกแล้ว แต่บริษัทกับผมมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมาก อยู่เสมอเชิญรับชมแผนที่นี้แล้วได้เลย เรากำลังจะอยู่จุดสร้างการระเบิดตรงทางเข้า Dead End Hollow และพื้นที่สีแดงแผนที่ก็คือเขตที่ทำการระเบิดครับ เพราะ Corporation Hollow ที่ชื่อว่า Dead End Hollow ตอนนี้อุโมงค์ที่ตั้งแต่ New Edit ไปจนถึงพื้นที่ระเบิดถึง Hollow เกินไป แต่เส้นทางรถไฟใต้ดินส่วนหนึ่งในการ Dead End Hollow ยังคงสมบูรณ์อยู่ ดังนั้นบริษัทกับผมจึงตัดสินใจ ใช้ขบวนรถที่สร้างขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อขนส่งระเบิดผ่านเข้าไปใน Hollow ครับ เพื่อหลีกเลี่ยงเอนเทอร์พวกเราได้วางแผนอย่างรัดกุม ซึ่งในที่สุด ก็ลำเลียงระเบิดส่วนใหญ่ไปยังพื้นที่ระเบิดขึ้นได้ดีแล้วตอนนี้ อ่าอ่าอ่าวางใจได้ หากไม่มีเครื่องจุดระเบิดพิเศษ หรือแรงกระตุ้นที่รุนแรงมากๆ จากภายนอกก็ไม่มีทางระเบิดแน่นอน แม้อยากจะโชว์ให้เห็นสถานที่จริง แต่ตอนนี้หลีกเลี่ยงการรบกวนของสัญญาณ เราได้เลือกได้บล็อกสัญญาณพลเรือนในพื้นที่ที่มีระเบิดแล้ว ขณะนี้มีความคลื่นความถี่ของเราได้สื่อสารได้ แม้จะอพยพในเขตเมืองพื้นที่ระเบิดไปแล้ว แต่เพื่อความแน่ใจก็ยังคงบล็อกสัญญาณอยู่ดี Vision Corporation ช่างรอบคอบจริง ถูกต้องแล้วครับ ยังไงวิสัยทัศน์ของ Vision Corporation ก็คือความสุขของ New Edit ทุกคน
As we had mentioned a few months ago,
เมื่อหลายเดือนก่อน Vision Corporation ได้
won the contract for the old Capital Metro renovation project.
ชนะประมูล สิทธิ์ รับเหมาโครงการรถไฟใต้ดินเก่าครั้งนี้ได้งานถึงพวนโครงการ
By promising to complete the contract in less time and at a reduced cost,
โดยให้ สัญญาเสร็จโครงการได้นี้ด้วย ที่สุดแต่ต้นทุนที่ต่ำสุด
Vision Corporation won the bid with a significant advantage over the highly regarded Belobog Industries.
และ ชนะการประมูลเหนือเบโลบอก อินดิชัย ที่กำลัง มาแรงด้วยความได้เปรียบ
Our special correspondent tried to contact those involved in Belobog but was unable to conduct an interview.
ผู้สื่อข่าวพิเศษของเราได้พยายามติดต่อ คนของเบโลบอก อินดิชันแล้ว แต่น่าเสียดายไม่สามารถทำการสัมภาษณ์ได้
Mister Perlman, do you have anything to say about this victory over the rising star, Belobog Industries?
คุณพีเรแมน แมนคุณมีการพูด ถึงการเอาชนะ ดาวดวงใหม่ของวงการใหม่ๆอิโรบอกอินดัสไทได้บ้างไหม
Well, Belobog Industries is a respected
เออเบโลบอกอินดัสไทเป็นคู่แข่งที่เราได้เคารพ และเป็นอย่างที่คู่ แข่งที่คู่ควรในการเรียนรู้มากอย่างมาก
learn from. I'm sure they'll do better next time.
ก็ผมเชื่อว่าครั้งหน้าพวกเขาได้ผลลัพธ์อย่างดีมากขึ้น
So, can you tell us the secret behind your reduced project costs?
ถ้างั้นคุณช่วย บอกเคล็ดลับในการลดต้นทุนของโครงการให้ทีได้ไหม
This shouldn't be
เราไม่น่าจะมีคำถามนี้ใช่
one of the questions, should it?
ไหม
What do you mean?
คุณหมายถึงอะไร
This question was
มาไม่มีอะไร สคริปต์ที่พวกคุณให้ผม
Mister Perlman, we're live right
คุณเพรน แมนตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดอยู่นะ
What Mister Perlman means is there's no question of improper cost reduction relating to Vision Corporation.
ข้อหมายของคุณเพรนแมน คือ Vision Corporation ไม่มี ปัญหาในการลด ต้นทุนการก่อสร้างอย่างแน่นอน พวกเรายินดีให้ชาวเมืองทุกท่านจับตาดูอย่างเรื่องนี้นะ
We welcome the scrutiny of all that Mister Perlman will also be on the demolition site to oversee things till the very end.
ตัวที่ ระเบิดครั้งนี้คุณเพรน แมนจะให้เฝ้าดูด้วยตัว เองแทน ทุกท่านจนถึงวิธีสุดท้าย
Exactly.
ใช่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  แล้ว อีกเดี๋ยวก็ได้ไป
I will soon be joining our technicians to take the train to the surveillance site at the blast zone.
กลับแล้วใช้ เทคนิคนี้เพื่อนั่งสมาธิไป ยังจุดควบคุม พื้นที่ระเบิดด้วย
The construction site is near a hollow.
พื้นที่โครงการอยู่ใกล้ฮอลโลแห่งนี้แถมต้องอพยพจำนวนมาก
The
Companies that want to enter the Top Alliance sure are something else.
บริษัทที่อยากเข้าร่วม ท็อปเอเลนที่เงินทุนคงเกินเป็นถังเลยสินะ
Alert!
แจ้งเตือนกล้องวงจรปิดบนถนนตรวจพบ
Street cameras have identified an unknown person approaching the store at high speed.
บุคคลปริศนาที่เข้าใกล้ ร้านนี้ด้วยความเร็วสูง
Speculation.
คาดการณ์ เขาต้องการเข้าห้องน้ำวิดีโอเทปที่ยืมไปใกล้เลย
Video rental is about to expire, or
กำหนดคิดร้ายต่อร้านนี้
plotting against the store.
It's just a customer.
ก็แค่ลูกค้า
I'll door.
จะมาที่ร้านนั่นแหละ ฉันไปต้อนรับก่อนนะ
What?
อะไรเล่าก็แค่มี
That's a strange way to say we've got a customer.
ลูกค้าพูด ซับแปลกประหลาดเงี้ยวเออ เออ เจ็บจมูกจังอ่าอย่าไปเชื่อตาลุงเตี้ยต่อต่อบ้านนั่นนะ เขาโกหก อืม ได้เวลามาดูข้อมูลแล้ว
Fairy, the rest is up to you.
แฟรี่ งั้นฝากเธอด้วย นะกำลังสร้างข้อมูลเชื่อมต่อบันบูและเริ่มอ่านข้อมูลวิสัยทัศน์
Establishing bank visual data.
อ่าข้อมูลเสร็จสิ้นกำลังจะเปิด โอ้ภาพมาแล้ว ถ้าไหนดูซิใช่เลย เมื่อวันที่ได้พบกับนิโค อ้าวไงอืม chapter ที่หนึ่งที่ที่สูญหายของแมว เฮ้ จุดหน้าแท้วันนี้พวกเราจะล้างแค้นให้พี่ซิลเวอร์ให้ได้เลย อย่าขยับนะ เฮ้ โอ้ เฮ้เฮ้
Okay, okay.
โอเค โอ เค ฉันไม่ขยับก็ได้ผ่อนคลายกันหน่อยสิ มามาละหายใจเข้าลึก
I gotta say,
ที่พี่แกงได้แฟนรู้สึกว่ามันไม่ทำเหรอ สิ่งที่ทำให้พี่ใหญ่ของพวกแกตายนะก็คืออาการกัดกร่อนของอีเทอร์นะ ไม่ใช่พวกเราโคอิงแฮเรนสักหน่อย
What do you mean?
มาหมายความว่ายังไง
You're risking it all on a
แทนที่จะร่วมมือเป็นร่วมตายในทางที่ผิด ขอพวกพี่ไม่คิดว่าควรใช้เวลาทบทวนเรื่องของพวกแกเองบ้าง
Hair's entire
ในกระเป๋าที่ถือนั้นฉันมีเงินเก็บทั้งหมดของพวกอิงแฮเรนอยู่
Give you half.
ถ้าจะให้พวกพี่ครึ่งหนึ่งเป็นเงินของปลอบขวัญ แต่พวกพี่ต้องทำเหมือนกับวันนี้ไม่เคยเจอฉันโอเคไหม
Show us the money
เราต้องเช็คของก่อน
We'll check it
พวกเราจัดการเอง ไอ้นี่เปิดยังไงกัน
How do you left four, right
ซ้ายสี่ขวา ถ้าได้ยินเสียงคลิกแล้วก็เปิดเลยเลย <coughs> บู บูอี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 
Street kid rule.
กฎตามท้องถนนข้อที่หนึ่งคำพูดแรกที่คนแปลกหน้าพูด มักไม่ใช่ความจริง เออเออคิดเอาซะถกกระเป๋าเงินของนิโคคนนี้มาเนี่ยนะ ฝันไปเถอะ
What about me?
แล้วฉันล่ะ
Street kid rule
กฎตามถนนข้อที่สอง อย่าเปิดช่องว่างด้านหลัง อื้ออื้อ
That explosion
เสียงระเบิดเมื่อกี้ดังมาจากทางนี้
Get them!
ตามไปเร็ว
These two idiots got taken out.
ที่ไอ้ขยะสองตัวนี้ถูกเล่นจนได้
She couldn't have gone
ยายนั่นหนีไม่ได้ไม่ไกลหรอกรีบตามไปเร็ว
They almost
เกือบถูกพวกเขาจับได้ซะแล้ว
You're not here to ambush me?
นี่ไม่ได้ซุ่มโจมตีฉันเหรอ เธอไม่ใช่คนของเรดแฟงเหรอ
Well, quite the opposite.
ตรงกันข้ามเลย ฉันก็เหมือนคุณนั่นแหละ ที่เป็นเหยื่อของผู้เสียหายของเรดแฟง
I'm Neko Miyamana.
ฉันเนโอมิยะมาน่าเรียกฉันว่า nekomatta ก็ได้ ฉันมีคำขอที่อยากยืมให้คุอิงแฮเรน
Before that,
แต่ตอนนี้เราต้องไปจากที่นี่ก่อน <coughs> อย่างนี้นี่เองสินะ ไม่กี่นาทีต่อมาบนถนนในแจนเว้ย
What's taking
ทำไมลูกพี่นิโคยังไม่กลับมาอีกนะคงไม่ได้ถูกได้แกงได้แฟงจับไปหรอกใช่ไหม
Confident in Nicole's
ฉันเชื่อความสามารถเอาชีวิตรอดของนิโคได้ แต่สามารถช่วงนี้ไม่ดีเอาซะเลย พวกเราน่ะเดินมาถูกแก๊งเรดแฟงหมายหัวซะได้ เฮ้ยก็นั่นสิ ถ้าผู้จัดการไม่ได้มอบหมายให้เราสืบที่ของสโตนบ็อก <coughs> ฉันก็ไม่อยากเข้าใกล้ถิ่นของเจ้าพวกนั้นสักหน่อยเลย
Do you really have
บิลลี่นี่นายเป็นหวัดจริงเหรอ เมื่อกี้ถ้านายไม่จามจนเปิดเผยตำแหน่งออกมา พวกเราคงถูกปิดบังให้แยกกัน เออ น้ำมันเครื่องที่ใช้อยู่ตอนนี้หล่อลื่นไม่ดีเวลาในช่วงอุณหภูมิต่ำ
So some of my gears
เฟืองตัวเล็กสองสามตัวแล้วนะตรงจุดทางเสียหายทำงานผิดปกติ
You're cold because I bet you weren't wearing enough last night while watching.
ฉันว่าพวกนายน่ะไปใส่เสื้อผ้าน้อยเกินไปนะโอ้
Oh, sweetie.
แม่ยาหยีของฉันเมื่อคืนมากกว่า
Nicole.
นิโค
Boss, you all right?
ลูกพี่นิโคดีนาไม่เป็นไรใช่ไหมไงมาที่ทางฮอลโลได้ล่ะเฮ้
From the direction of the hollow.
น้องแมวนี่คืออะไรกัน
Name's Nekomata.
ฉันคือ nekomatta ลูกค้าใหม่ของพวกคุณ
Your new client.
Oh, that's our boss
เอ๊สมแล้วที่เป็นลูกพี่นิโคสถานการณ์แบบนี้ยังสามารถหางานได้ไอดอลตลอดเวลาของฉัน
Did you approach Nicole yourself?
เธอเป็นคนตามหานิโค เองเหรอ
Don't worry, Anby. If it weren't for Nekomata, I'd still be trapped in the Red Fang Gang's territory.
เรียนก่อนแอนดี้ฉันถ้าไม่ใช่เพราะเน โกตา พาฉันออกจากฮอลโลตอนนี้ฉันยังคงติดอยู่ในถิ่นของเรดแฟงอยู่เลย
Yeah, come on now.
ใช่ ใช่ใช่ใจเย็นก่อนสิ
Don't be nervous. I'm on your side.
จุดยืนของฉันมีเหมือนกับพวกคุณนั่นแหละฉันมีของ
There's something I need to get back from the Red Fang Gang.
บางอย่างที่ต้องคืน เอาคืนจากพวกแก๊งเรดแฟง ให้ได้
Several years ago, the Red Fang Gang's leader, Miguel Silver, took an heirloom from my family.
และปีก่อนซิล เวอร์เม เกต หัวหน้าแก๊งเรด แฟงขโมยมรดกของตระกูลฉันไป
I infiltrated their territory to get it back,
เพื่อเอาสิ่งนั้นกลับคืนมา ฉันเลยต้อง แอบเข้าไปในถิ่น
but I haven't managed it yet.
ของพวกมัน แต่ไม่มีโอกาสลงมือเลย
So what you mean is, you want us to get your family heirloom back for you?
เธอหมายความ ว่าต้องการให้ พวกเราช่วยเอามรดกของพวกคุณเธอกลับมาเหรอ
Hmm, yeah, that won't be easy.
อืมอาจจะยุ่งยากนิด หน่อยถึงแก๊งเรด
The Red Fang Gang might be a mess right now, but as you saw earlier, they've got it in for us because of Silver's death.
แฟงจะเกิดความวุ่นวาย ภายในแต่ก่อนหน้านี้เธอได้เห็นแล้ว นะ การตายของ ซิลเวอร์ทำให้แก๊งเรดแฟงแค้นพวกเราสุดเลย
Let's just say our well-being is not <laughs> their biggest priority.
เหมือนกับ พูดว่ามีแต่มิตรภาพเท่านั้นที่นำมาซึ่งความ ร่ำรวย
That heirloom is really valuable.
มรดกชิ้นนี้มีค่ามากเลย ฉันยินดี
<laughs> I'm willing to pay thirty percent of its value as your remuneration.
ใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์จากมูลค่า ของค่า จ้างเลยนะ หรืออาจจะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เลย
Depending on the situation, perhaps even just how much is it worth exactly?
มีค่าขนาดไหนถึงลองเล่ามาละเอียดหน่อยสิ
Nicole, sorry for interrupting.
นิโคฉันขอพูดแทรกหน่อยได้ไหม
Considering how dangerous the job is, I think it'd be better to confirm the sincerity of the client rather than the fee.
เมื่อเทียบกับ ความอันตรายของคำขอนี้ฉันคิดว่าการยืนยัน ตัวจริงใจของผู้ยืนยันคำขอสำคัญกว่าจำนวนเงินค่าตอบแทน
My sincerity is as boundless as mackerel at an unlimited mackerel buffet!
ความจริงใจของฉันเหรอ มีมากกว่าบุฟเฟ่ต์ปลาแมคกอรี่ที่กินไม่อั้นเลย นะ
Is that so? But in movies, new companions appearing around the main character at times like this are always being deceitful.
งั้นเหรอ แต่ ในหนังเพื่อน ร่วมคนใหม่ที่ปรากฏตัว มาข้างกายตัว ละครหลักในช่วงเวลานี้ต้องเป็นคนหลอกลวงแน่นอน
Later on, they might turn into scary ghosts or have monsters crawling out of them.
ใน ตอนท้ายจะเปลี่ยนเป็น ผีร้ายในแสนน่ากลัว หรือไม่มี หรือไม่ก็สัตว์ประหลาดที่ทะลุออกจากตัวเลยเว้นได้
There's no monster inside me.
ไม่มีสัตว์ประหลาดอยู่ในตัวฉัน หรอกนา
Do you want to touch and see?
ก็คุณลองมาลูบฉันดูสิ
No thanks. Please don't misunderstand.
ฉันไม่อยากลูบแต่เข้าใจผิดเธอต้องเอาชนะ
I'm the one whose trust you need to earn.
ได้ ในตอนนี้คือความเชื่อใจจากฉัน
Anby's surprisingly not a cat person.
<coughs> คิดไม่ถึงเลยว่าเนี่ยว่าแอนดี้น่ะเป็นคนที่ไม่ชอบแมว
Wait a minute.
อืม เดี๋ยวนะมีเสียง
I hear footsteps from that
ฝีเท้าจาก ตรงซอยนั้น <coughs> เจอตัวแล้วเจ้าพวกเองแฮเรนฉันจับตามพวกแกเอง
I'll take you all!
ซะ
Oh, wait, you're...
เอ๊ะ เธอก็คืออา
What?
เฮ้ยอันตราย
Oh, that was close.
นึกไม่ถึงเลยว่าแถวนี้จะ มีคนแกเรดแฟงอยู่ด้วย
I didn't expect any Red Fang Gang members to be here.
ถ้าปล่อยให้ เขาตะโกนออกไปแล้วก็ ต้องกลายเป็นเรื่องยุ่งแน่
Might have ruined our plan.
<coughs> ว้าวฝีมือเร็วนี่เจ้าแมวน้อยจากการน็อกเจ้าหมอนั่นเททีเดียวจอดเลย <coughs> อีอีอีเป็นไงล่ะ ฉันจัดการคนแกงและแฟนสุดชั่วไปแล้วฉันช่วยได้เยอะเลยใช่ไหมล่ะ
Billy, give her
บิลลี่ นายช่วยไปเกาคางเธอให้หน่อย แอนดี้จะดูเมื่อกี้หน่อย
Are you satisfied that Nekomata is sincere now?
ก็น่า ยืนยันจริงใจของ nekomatta แล้วว่าไหม
It was a clean hit,
มือเท้า คล่องแคล่วเลี้ยวแรง
but the guy's reaction was...
กำลังดีแต่ว่าปฏิกิริยาของฝ่ายตรงข้ามเหมือนจะ รู้จักเธอนะ
He seemed to recognize... Of course! I've been following them to get my family heirloom.
มันก็แน่อยู่แล้ว ไม่ใช่หรือไง เพื่อที่ตามหามรดก ของตระกูลกลับมาฉันก็เองก็ป้วนเปี้ยนอยู่ในถิ่นของพวกเขาตลอด
I can't help if they know me by now.
จะถูกจำได้ก็ช่วยไม่ได้ นะ
At the same time, I also found out about all their hideouts.
<coughs> แต่ฉันก็ จำแหล่งกบดานของพวกเขาได้อย่างแม่นยำทั้งหมดเลยนะ
From what I've seen,
<coughs> จาก ผลการเชื่อมต่อ
the Red Fang Gang has three hideouts where they store important items.
เชื่อถือได้ แก๊งเรดแฟงมี แหล่งกบดานที่ใช้มี ค่าอยู่ทั้งหมด
And my family heirloom is probably in one of them.
ซึ่งเป็น ความเป็นไปได้สูงว่าที่มรดกตระกูลของฉันอยู่ในสถานที่ เดียวกัน
There's been a lot of hollow activity recently.
แย่หน่อยนะช่วงนี้มีภัยพิบัติฮอลเลอร์เกิดขึ้นสถานที่ทั้ง
Unfortunately, these three hideouts were all swallowed up.
สามได้ถูกกลืนเข้าไปซะแล้ว
The Red Fang Gang doesn't have enough manpower right now, so they're all having trouble getting their stuff out in time.
<coughs> แต่โชคดีในโชคร้าย ก็คือแก๊งเรดแฟง เองก็กำลัง วุ่นวายมีคนไม่พอ และเคลื่อนย้ายไปออกมาไม่ทันด้วย
Hmm. I have to admit, it's a good opportunity for us.
อืม
All right.
นี่คือโอกาสดีนั่นแหละเอาล่ะ
Nekomata, on behalf of the Cunning Hares, I accept your commission.
nekomatta ในฐานะของ ตัวแทนของคุยฮาเรนพวกเราจะรับคำขอเธอเอง
You've got information on the Red Fang Gang.
ในเมื่อรู้ข้อมูลกันด้านกบดานเรดแฟงดีพอต่อสู้
Plus, you can fight.
ได้บ้างถ้างั้น
So, why don't you come with us for now?
มากับเราดีไหมโอเคไหม
Sure! I want to get my family heirloom back as soon as possible.
<coughs> ไม่มีปัญหา ยังไงซะ มรดกของตระกูลกลับมาให้โดยเร็วสุดเลย นี่คือเป้าหมายฉันอยู่แล้ว
We've got a deal then.
งั้นก็ตาม มา พวกเราแยกย้ายกันไป
Let's go back and get ready.
ตาม
We'll meet up near the Hollow later.
พร้อมพร้อมๆก่อนแต่ค่อยไปเจอแถวฮอลโลกัน <coughs> ไม่นานนี้จุดรวมตัวสถานที่แห่งนี้ภายนอกคอมมิชชั่นของ
Nekomata just messaged me.
เมื่อกี้ neko matta ส่งข้อความมาบอกใกล้ถึงแล้ว
She'll be here soon. Nicole, are you really sure about this?
neko จะไม่ เป็นไรจริงเหรอวิธีการต่อสู้ของ neko อะ มันค่อนจะให้ความรู้สึกที่คุ้นเคย
There's something familiar
วิสา มีแต่คนในแก๊งเท่านั้นที่ใช้ไม่น้อย
about the way she fights.
เลย
But you're the one to make the call.
แต่คนที่ตัดสินใจเตือนคือเธอ
I'll follow your lead.
ฉันจะทำตามอย่างแน่นอน
Andy, I understand how you feel.
แอนดี้ฉันเข้าใจอารมณ์ของเธอนะ แปลว่าทั้ง ที่มาก่อนแท้ๆ
I was here first.
อะไรประมาณนั้น
I don't know what you're talking about.
ฉันไม่เข้าใจว่านายพูดอะไร
I don't know what you're talking about.
<coughs> เข้าใจว่านายพูด อะไรแต่
But either way, no skin off our nose, right?
ว่าไม่ได้เสีย หายอะไร ใช่ไหม
Even if the little kitten has a hidden agenda,
ก็ฉันอยู่ทั้งคน ฉันยังไม่มีความคิดที่ชั่วร้าย
nothing gets past me.
ไม่มีทาง
The Red Fang Gang keeps getting in our way,
พ้นตาทิพย์ของฉันได้หรอก นะ
so it's time to try something different.
และอีกอย่างพวกมีพวกแก๊งเรดเฟนที่เหลือคอยขัดแข้งขัดขาพวกเราอยู่ตลอด ก็ควรหาที่จัดการบ้างแล้ว
Don't forget, we still have a mission.
อย่าลืมว่า พวกเรามีภารกิจอยู่นะ ยังต้องช่วยพันท่อน
We have to help Phaethon investigate the Strongbox.
ตามสืบเบื้องหลังของสโตนบ็อกนั่นด้วย
No matter what Nekomata and the Red Fang Gang have going on, she's familiar with their hideouts.
ไม่ว่า nekomatta กับแก๊ง เรดแฟนจะเกี่ยวข้อง กันยังไงการที่เธอคุ้นเคย กับแหล่งกบดานของเรด
This is our chance to find out about the Strongbox.
แฟนก็เป็นโอกาสดีที่เราได้เบาะแสของสโตนบ็อก ก็ได้
And not to mention the substantial commission payment.
แถมยังเป็นคำขอราคาดีด้วย และทำไมจะ
So why shouldn't we do it?
ไม่รับไว้ล่ะ
You've thought of everything, boss.
ลูกพี่นิโคไม่คิดว่าจะมองการไกลขนาดนี้
I'm back!
ฉันมาแล้วขอโทษแทนรอนะ ฉันได้พลาดอะไรที่น่าสนใจใช่ไหม
Did I miss anything? Not at all.
ไม่ เลย
We were just saying we should get cracking on the investigation once you're here.
พวกเราแค่ กำลังคุยกันอยู่พอดีว่า รอให้เธอถึงฉันสามารถตรวจสอบได้โดยทันที
So let's get going.
แล้วก่อนทางเลยไหมเดี๋ยวฉันนำทาง
I'll show you the way.
เองไปแรง
Let's check out the first hideout.
กบดานเรดแฟงกันก่อนแล้วกัน
It's just the Dead End Hollow.
ก็แค่ Dead End Hollow เพื่อความหนาผู้ยื่น
Since our client wishes it,
คำขอแล้วพรุ่งนี้พวกเราไปลุยกันเถอะ
we'll go check it out tomorrow.
จริงเหรอเหมียว ดีเลยเย่งั้นมรดกตระกูลต้องฝากด้วยนะเหมียว
Ew.
<coughs> เออ ทำไมดูตัวเอง
Why do I feel embarrassed watching myself act?
แอบ เสียงแล้วรู้สึกน่าอายยังก็ไม่รู้
What? You mean all those meows you had when you told Garnett?
ทำไมเหรอ อย่า บอกนะว่าที่เธอ พูดลงท้ายเหมียวนั่นก็คือเขาแกล้งทำงั้นเหรอ เอ้ยสักที่ไหนเรามนุษย์สัตว์วงแมวพวกเราน่ะก็พูดแบบนี้กันทั้งนั้นเราเหมียว
Okay, I've got a better idea of the situation now.
<coughs> อืมฉันพอเข้าใจสถานการณ์ แล้ว เพื่อตามหาที่กบดาน
You and the Cunning Hares were looking for the Red Fang Gang's hideouts, and that's why you went to the Dead End Hollow to.
แก๊งของเรดแฟง กับพวกนิโควันนี้แล้วเลย เข้าไปใน Dead End Hollow มาสินะ
That's right!
ถูกต้องจากนั้นที่เกิดเรื่องราวต่างๆขึ้นสุดก็คือตอนนี้พวกนิโคยังอยู่ที่เขตระเบิด
Master,
เจ้านายคาดว่าเนื้อหาที่ข่าวกำลังนำเสนออยู่ตอนนี้คือ
channel is currently broadcasting information that is most likely closely related to the
ความเกี่ยวพันของขอโปรดติดตาม ด้วยครับ ยินดีต้อนรับกลับมาคุณกำลังชมถ่ายทอดสดรถขนส่งขบวนสุดท้ายของ Vision Corporation ซึ่งกำลังเดินทางผ่าน Dead End Hollow ออกจากรายงานระเบิดเรือขบวนนี้ขับเคลื่อนโดยโหมดไร้คนขับ ซึ่งได้บรรทุกวัตถุดิบล็อตสุดท้ายที่ต้องใช้ในการระเบิดด้วย ซึ่งเมื่อเมื่อรถไปถึงแล้วคุณไพแลนที่ประจำการอยู่ที่จุดควบคุม จะเป็นผู้สั่งการให้เริ่มการระเบิดรถเองเลย หลังจากตรวจเช็คครบทุกอย่างแล้ว คุณเพลแมนจะและช่างเทคนิคจะอพยพกลับไปยังหน่วยสั่งการที่อยู่อยู่เมืองพร้อมกัน แย่แล้วรถขบวนสุดท้ายออกแล้วเดินทางเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
There's not enough time to finish watching.
มัวดูบันทึกวิสัยทัศน์ต่อไปไม่ได้แล้ว พวกเราต้องรีบหาทางหยุดการระเบิดให้ได้ไม่งั้นพวกนิโคกลายเป็นเถ้าถ่านแน่
How do we stop them?
จุดยังไงล่ะอยู่ไปขวางขบวนรถ
We can't stop the train in full view of the public. We'll be arrested by public security immediately.
ต่อหน้า สายตาผู้ ไม่ได้หรอกนะแบบนั้นเดี๋ยวก็ถูกกองรักษาความมั่นคงมาหิ้วไปแล้ว
The safest way would be to report it to public security.
ถ้าพูด อย่างนั้นทีก็ดีที่สุดแจ้งความแต่ถ้าทำ แบบนั้นตัวตนแท้คนที่เป็น
But if we do that, Cunning Hare's identity as Hollow Raiders might be exposed.
Hollow Rider ของพวกนิโคถูกเปิดเผยสิ
Proposal. We can intercept the train within the hollow.
ครับนำสามารถ สกัดขบวนรถไฟภายใน Hollow ได้
The outside world can't see what's going on inside, so we don't need to worry about getting caught.
โลก ภายนอกไม่สามารถตรวจดู สถานการณ์ใน Hollow ได้ เขาที่ไม่ต้องกลัวถูกจับได้แล้ว
Right.
อืม
If we infiltrate the Dead End Hollow and try to intercept the train along its route,
ถ้าพวก เราเราเข้าไปใน Dead End Hollow ตอนนี้ได้ และสกัดการเส้นทางขบวนรถไฟแล้วก็ตามหลักแล้วก็ทำได้จริงๆเลย
theoretically, plausible.
Fairy, can you get the real-time location of the train?
แฟรรี่เธอ สามารถรู้ตำแหน่งแบบเรียลไทม์ของขบวนรถไฟได้ไหม
Affirmative.
แน่นอนกำลังคำนวณเส้นทาง
Calculating a safe route to the target.
ปลอดภัยที่ไปยังรถขบวนรถไฟเป้าหมาย
Desperate times call for desperate measures.
<coughs> เดียสถานการณ์เร่งด่วนขนาดนี้ พวกเราไปทาง
We have to find a way to stop it inside the Hollow.
ขบวนเลยดีไหม ที่ Dead End Hollow แล้วกันเหมียว อืม
Hello, Wise,
ฮัลโหล พี่เนโกะ มาตา
Nekomata, you hear me?
ได้ยินไหม
Loud and clear.
ได้ยินสุดยอดเลย ฉันเพิ่งเคยเห็น proxy ที่สามารถติดต่อสื่อสารใน Hollow ได้โดยครั้งแรกเลย เนี่ยไม่น่าที่ neko ถึงพูดว่าคุณเป็น proxy ที่สุดสุดในนิวอีดิดู
Always glad To hear that.
ได้ยินมา เธอพูดแล้ว
It's time to put the plan into action and stop the train.
ดีใจแต่ต่อ จากนี้ไปเริ่มแผนการหยุดรถไฟ ก่อนนี้ถึง
Before that, let's go over each step.
ตอนนั้นพวกเรามาทบทวนสิ่งสำคัญที่ต้องทำกันเถอะ
No problem.
ไม่มีปัญหาเลย ฉันจำได้ขึ้นใจเลยล่ะ
Our target is
เป้าหมายของเราก็คือรถไฟบรรทุกระเบิดวิชั่นและเนื่องจากมันเป็นแบบไร้คนขับ ซึ่งควบคุมโดยคอมพิวเตอร์
In certain sections to change the train's route and force it through a tunnel.
พอเพียงคิด ว่าที่ สกัดเส้นทางบางส่วนก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงเส้นทางรถไฟได้ และบีบเข้าหาอุโมงค์ได้
While the train's
แล้วหลังจากนั้นอาศัยตอนที่รถไฟรถชะลอความเร็วในอุโมงค์
on top of the train.
จะให้ฉันทางโยนแบมบูขึ้นไปหลังคารถใช่ไหม แล้วจากนั้นถึงตาฉันออกโรงแล้ว
That's right.
อืม หน้าที่ของพี่ก็คือแทรกตัวเข้ามาในช่องลมด้านปลายเพื่อเข้าสู่ตู้โดยสาร
Head to the driver's compartment to shut the train down.
<coughs> แล้วไปที่ห้องคนขับเพื่อหยุดขบวนรถไฟ ซึ่งตลอดช่วงเวลานั้น ฉันกับแฟรี่จะคอยดูพี่เอง พี่ต้องแสดงฝีมือให้เท่ที่สุดเลยนะ
As for the dead-end butcher,
ส่วน Dead End Buster น่าเสียดายที่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนกันแน่
location.
ระวังตัวด้วยกันนะ เข้าใจแล้ว
Luck, guys. Let's get started.
ถ้างั้นขอให้โชคดีนะ รีบลงมือกันเถอะ
Master,
เจ้านาย ขบวนกำลังผ่านจุด
train is about to enter the tunnel.
ที่กำหนดขอให้คุณยืนยันคำขอเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมไปเลยพ็อกซี่แต่ไปให้สวยเบาหน่อยเจ้านาย
Careful, Master. Your posterior struck the train roof considerable.
ก้นของคุณ กระแทกกับหลังคารถแรงมาก งานนี้งงงามนี้ฉันคิดซะอีกมือสั้นไปหน่อยแฮะ
Don't be discouraged.
จะถูกไป เลยน้องสาวคุณน่ะ
Your sibling liked your appearance.
เคยชื่นชมรูปร่าง
I believe tiny and cute was how they described you.
แบบนี้คุณนะ คำพูดต้นฉบับตัว จิ๋วน่ารักจัง
My apologies for not being cute enough.
ขอโทษที่ ปกติฉันไม่รักพอนะ
This window is small even for Nekomata,
หน้าต่าง อากาศระบายหลังคาถูก
and she's basically a liquid.
ถูกขบวนรถไฟที่เล็กมาก ขนาด nekomatta ยังมุดเข้าไปได้ได้เลย ทั้งๆที่แทบจะเป็นนะของ เลย
But it's a piece of cake for you.
แต่สำหรับคุณมันง่าย มากกับการปอกกล้วย
You should be called King of the World.
เข้าปาก คุณคู่ควรกับการถูกเรียกว่าราชาแห่งโลก
Now, King of the World,
เอาละราชาโลก เชิญไป ที่ห้องขับเพื่อสำเร็จการสืบสวน
please head to the driver's compartment to complete your coronation.
และสวมมงกุฎของคุณได้เลย
Okay, okay.
รู้แล้วน่าแค่กดปุ่มเบรกฉุกเฉินที่สำเร็จก็พอแล้วใช่ไหม ชี
This mission is such a pain, having to dress like this.
ภารกิจนี้ยุ่งยากเป็น บ้าเลยต้องใส่ชุดแบบนี้ด้วยเหรอ
Suck it up.
อดทนหน่อยน่ารองเท้าของฉันน่ะ ไม่พอตีเท้าเหมือนกัน
Captain said we deviated from the route.
เฮ้ หัวหน้าบอกว่าเส้นทางคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นหืม
What's going on?
ดูท่าสิ่งที่
Looks like this train was loaded with a lot more than just explosives.
จำนวนที่รถขบวน นี้บรรทุกมาจะไม่ได้มีแค่ระเบิด แล้วล่ะ
The news didn't mention any of this.
ในข่าวนี้ไม่เห็นจะพูดถึงเรื่องนี้
Come in, Captain.
คือหัวหน้ามีแบมบูที่พูดภาษาคนได้ต
On top of the train.
กลงมาจากหลังคารถ
Hand it over to Director Perlman.
เมื่อถึง แล้วให้ผลส่งต่อให้ผู้อำนวยการด้วยเพเรนแมนจัดการหรือไม่รับทราบทำลายทันทีเพื่ออย่าว่าเกิดอะไรขึ้น อะไรกันอาเหมียว
Over here!
ตรงนี้แหละ
You should head back!
คุณกลับไปก่อนทางนี้ฉันจัดการเอง ฉันมีแครอทเดียวกับของฉันว้า
Why? Can you hear me?
ไว้ได้ยินไหมเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
Something's off.
<coughs> สถานการณ์ผิดปกติรอฉันกลับไปที่ร้านก่อนนะ
I'll tell you when I get back to the store.
Oh, hey, you're back.
กลับมาแล้วเหรอ พี่
Why don't you go get some rest?
พี่พักก่อนนะ อีก เดี๋ยวก็ตรวจสอบแล้ว
I'll go check on Eos.
Any news from Nekomata?
ได้ข่าวจาก nekomatta บ้างไหม อยากกดยาครับ หลับแล้วครับ
I haven't been able to get a hold of her.
ตอนนี้ยัง ติดต่อไม่ได้เลย น่าจะยัง อยู่ใน Hollow ถึงแม้ว่าจะบอ
She should still be in the hollow.
กว่าตัวเองมีแครอทแต่ตำแหน่งทางออกอาจจะค่อนข้าง
She said she had a carrot, but the exit is probably pretty far.
ไกล
But it's not all bad. The news just said Vision is putting off the demolition on Canvas Street until at least tomorrow night due to technical difficulties.
แต่ตอน นี้ไม่ได้ข่าวร้ายไปทั้งหมดเมื่อ กี้รายงาน ว่าทางวิชั่นบอกว่า เรื่องการระเบิดออกไปพรุ่งนี้เนื่องจากเหตุผลทางเทคนิค
When you put it like that,
เองเธอพูด
I can finally breathe a sigh of relief.
นี้ค่อยลงหน่อย แต่ว่ามันแปลกนะ
Right.
ใช่ เรื่องที่รถไฟวิ่งออกไปเส้น
Vision must have already realized the train deviated from its original route.
ทางวิชั่นคงจะรู้ แล้ว แต่เขากลับ ปกปิดบอกบอกสื่อ
But they, what's more, Vision clearly said it was an unmanned train with explosives, but it was full of armed soldiers.
ที่สำคัญ นั้นวิชั่น ออกมาพูดอย่างชัดเจนว่ารถไฟ คันนี้เป็นรถไฟลำเลียงระเบิดแบบไร้คนขับ แต่บนขบวนรถนั่นกลับเต็มไปด้วยทหารที่พกอาวุธ เต็มไปหมดเลย
They were dressed like public security, but I heard them saying,
ถึงเขาแต่ง ตัวเหมือนกับกองรักษาความปลอดภัย มั่นคงแต่ยิ่งมาว่าเขา
"This mission is such a pain, having to dress like this, and my shoes don't fit either.
พูดว่าภารกิจนี้น่ารำคาญชะมัด ต้องแต่งตัวแบบนี้เหรอ รองเท้าพอดีกับ
There's no way they were real."
เท้าเลย ไม่ใช่คนจากรักษาความปลอดภัยแน่นอน
Yeah, and I've got this feeling that Nekomata's been hiding something from us too.
อีกอย่าง nekomatta ยังมี เรื่องที่ ปิดบังอยู่ไว้เขากลับมาเมื่อไหร่ต้องถามสักหน่อยแล้วล่ะ
We should ask her when, but let's not think about that for now.
แต่ตอนนี้เพิ่งเอาแต่คิดเรื่องนี้ระหว่างที่
You should get some rest before she gets here.
nekomatta ยังเดินทาง ก็ผ่อนคลายหน่อยแล้ว กัน
Syncing with the Bangboo can be very draining after all.
จีว่าเชื่อมต่อกับแบ มบูก็ทำให้เหนื่อยมากเลยเนาะ พี่ไปนอนบ้างไหม เมื่อกี้ตกอยู่ใน Hollow มานานมากแล้วนะ โอเค <sighs> วันนี้เราคงต้องจบกันแค่นี้ก่อนนะครับ ครับสำหรับตอนต่อไปวันนี้ พวกเราจะไปดู ไปช่วยในไปดูกันว่าnekomatta เป็นไงบ้าง สวัสดีครับ